สวัสดีค่ะสาวๆ ก็วันนี้พามาอยู่ในบรรยากาศด้านหลังนะคะ เป็นน้ำตกนะคะ วันนี้วันหยุดก็อยู่บ้าน <laughs> ได้ยินเสียงหมาเห่าด้วยนะคะ ก็ได้โอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับสาวๆทุกคนนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ที่อยากจะแชร์ให้กับทุกคนก็คือเรื่องของการทำยังไงที่เราจะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ก็สรุปได้สามข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือว่า ให้พวกเรามีความมั่นใจนะคะ หรือว่าเชื่อมั่นในตัวเอง ความมั่นใจจะสร้างได้ยังไงนะคะ ก็เริ่มจากการที่เราต้องพอใจก่อนนะคะ พอใจกับสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าเราจะอ้วนต่ำดำขาว เรียนจบอะไรมานะคะ ผิวพรรณเป็นยังไง ขอให้เราพอใจกับสิ่งที่เราเป็นนะคะ ความมั่นใจมันจะแสดงออกมาเอง หลายๆคนเราคงเคยเห็นเนาะ สาวๆที่เขาอาจจะตัวอ้วนนะคะ แต่เขาก็แต่งตัวน่ารัก หรือบางคนก็เป็นคนที่ตัวเล็กนะคะ ก็สามารถมีการแต่งตัวให้ดูดีขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจมันจะต้องสร้างมาจากข้างในของตัวเราเองนะคะ แล้วก็ ให้คิดไว้เสมอ ว่าปัญหาทุกอย่าง สามารถแก้ได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแก้ไม่ได้ในวันนี้ ก็ให้เรา ข้ามมันไปก่อนนะคะ อย่าไปจมปลักอยู่กับปัญหา เพราะวันหนึ่งนะคะ เมื่อเราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เราจะค้นพบวิธีการแก้ปัญหานั้นได้ด้วยตัวเราเองนะคะ แล้วเราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวัน นี่คือข้อแรกนะคะ ก็คือการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองนะคะ ข้อที่สองก็คือขอให้เราคิดดี ทำดีนะคะ แล้วก็ ส่งมอบแต่สิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างนะคะ เพราะว่า ตัวเองเชื่อในหลักพระพุทธศาสนานะคะ ว่าคิดดีทำดีย่อมได้ดีนะ แล้วก็ใช้มาตลอดระยะเวลาที่ ตัวเองเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ เลี้ยงลูกเองมาตั้งแต่ลูกห้าขวบ ตอนนี้ลูกสิบหกแล้วนะ ก็สิบเอ็ดปี ยึดหลักนี้มาตลอดนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอคนแบบไหน เขาจะดีกับเราไม่ดีกับเรา เจอกับสถานการณ์อะไรต่างๆนานา สิ่งที่ตัวเองยังยึดอยู่เสมอก็คือเรื่องของการคิดดีทำดี แล้วก็เชื่อว่า ความดีจะเอาชนะทุกอย่างได้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่ตัวเองใช้เป็นหลักในการใช้ชีวิตให้เราเป็นผู้หญิงที่มั่นใจก็คือเรื่องของการรักตัวเองให้มากพอนะคะ เราอย่าไปฝากชีวิตของเราไว้กับคนอื่น ความสุขของเราสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ถ้าเรารักตัวเองให้มากพอเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะรู้สึกมีความสุขได้กับทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ต้องรอให้ใครมามอบความรักให้กับตัวเรานะคะ เราเกิดมาเพื่อมีความสุขค่ะ มีคนที่เรารัก มีพ่อแม่พี่น้องของเรามากมาย ที่เขารักเราแล้วก็หวังดีกับเรา ถ้าหากเราไปเจอคนที่อาจจะทำอะไรไม่ดีกับเรา ก็อย่าไป เอามาเป็น ปัญหานะคะ ว่า เอ๊ะ เราไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรนะคะ ไม่ต้องนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันดีเสมอ มันทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้น เราก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือสามข้อที่อยากจะฝากทุกคนไว้ หนึ่ง ก็คือว่ามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ สอง ก็คือคิดดีทำดี และข้อสุดท้ายข้อที่สาม ก็คือการรักตัวเองให้มากพอ แล้วพวกเราทุกคนสาวๆ ชาว สวยออนไลน์วาไรตี้นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็มีความสุขได้กับทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ